สวัสดีค่ะ
อยู่หั่นน่ะนอนนั่นใต้ฮ่มต้นไม้
แม่หนูนานั่งเล่นอยู่ตรงนี้นะคะ ขาวก็ตื่นขึ้นมาแล้ว นมหนูดีนะ ตื่นมากินข้าวแล้วก็ลงมาเล่นข้างล่าง โอ้โห นึกว่านมเปรี้ยวคลอดลูก
น้องชายคือน้องสาวล่ะ
น้องชาย ดูบุญเติมนะคะ บุญเติม
น้ำบ่
บุญเติมลงมาจาก
พี่บ่เอาน้ำให้บุญเติมกิน
บุญเติมลงมาจากเวทีตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ น้องพี่ขาวนอนเฝ้า หนูดีนอนเฝ้าน้องเหรอ หนูดี หลับไหมเนี่ย หนูดีก็หลับ หนูดีก็หลับค่ะ หนูดี เออ กินข้าวอิ่มแล้วเหรอเธอ เปรี้ยวไม่ตื่นมากินข้าวเลย โอ้โห
ผ่านไป
เปรี้ยวไม่ตื่นมากินข้าวเลย
เขาโอนมาให้ 1,000 โอ้ย
บุญเติม บุญเติมเอ้ย อย่าไปไกลนะ บุญเติมนะ ไปไกลไม่ได้นะ โอ้โห นอนกับพี่เปรี้ยว นอนกับพี่นมเปรี้ยว ระวังพี่หนูดีก็ระวัง
เขาบ่ทันฮู้เมียซื่อเด้ จังได๋
เขาฮาก เขาดมแล้วเขาฮาก เขาบ่มัก เขารำคาญ อยากหยอกอ้าย แต่ว่าอ้ายหังซัง อ้ายบ่มัก มาใกล้ๆ อ้าย อ้ายฮากแตกฮากแตนออก
โอ้ แต่ว่าบ่กัดกัน
บ่กัด แต่ว่าอ้ายรำคาญ อ้ายหนี
นี่
อ้ายบ่มักแมว
เอาหมากับแมวเป็นศัตรูกัน แต่ว่าหั่นเพิ่นบ่มักก็บ่แม่น
เฟียกันบัดนี้ อยู่นำกัน
เฟียกันอยู่ ฮักกันอยู่แหม
อยู่นำกัน
ทำลายกันแล้ว มันสิอยู่ได้ท่านี่
สิอยู่ได้อยู่ดอกเนาะ หมาอื่นมามันก็สิแล่นหนีเนาะ บุญเติม บุญเติมแอบมาหาพี่เปรี้ยวนะ แอบมานอนเล่นกับพี่เปรี้ยว เออ แม่ก็เพิ่งเห็นแล้วแม่ก็ตกใจนะ นึกว่าเปรี้ยวคลอดลูกอะ เปรี้ยวก็นอนดีดีนะคะ กลางสายกลางคืนไม่นอน น้องเปรี้ยว เติม เติมเอ้ย บุญเติม บุญเติมนอนกับพี่นมเปรี้ยวเหรอ ฮะ บุญเติม บุญเติม บุญเติมนอนกับพี่นมเปรี้ยวเหรอ หืม บุญเติม นี่ร้านของหนูนานะคะ ก็ปูนี่เสร็จแล้วนะคะ รอทำพื้นต่อ ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ ทำชั่วคราว ยังไอเดียยังไม่มานะคะ ยังไม่บรรเจิด ปูไว้ก่อน ที่สำคัญคือต้องมีปัจจัยก่อนเนาะ เอาตื่นแล้ว พี่เปรี้ยวตื่นแล้ว ไปเกาหำพี่นมเปรี้ยวหรือเปล่านั่นพี่เกาจูพี่เปรี้ยวเปล่าพี่เปรี้ยวรำคาญแล้วตื่นแล้ว เปรี้ยวไม่กินข้าวแล้วลูก วันนี้คุณยังไม่กินข้าวเลยนะ นอนต่อ
โอ้ย
นมเปรี้ยวคุณยังไม่กินข้าวเลยนะ
อีตูนเจ้าของก็พร้อมกัน
เอานอนต่อแล้วนมเปรี้ยว จมูกมีแต่ดินนะลูก เอา นอนดมดินอยู่นั่นแหละนมเปรี้ยวนอนดมดินทราย เปรี้ยวมันเป็นดินทรายลูก ท่านี้ นอนเนี่ยจมูกมีแต่ดิน จมูกมีแต่ดินเนี่ยเปรี้ยว นอนอีก จมูกเอาดินเป็นรูเลย โอ้จมูกลูกค่อยมีแต่ดิน เปรี้ยว เปรี้ยวเอ้ย นอนเยอะจังเลยลูกไม่ตื่นมากินข้าวเลย ไปกวนพี่เขา ไปกวนพี่เขาทำไมอยู่บนนี้ อยู่บนนี้ แม่ฮะ แม่ฮะหนูซนฮะ หนูซนนะคะแม่ หนูโตหน่อยนึงแล้วนะฮะ หนูก็ซนฮะมาดูครัวแม่หนูนานะคะเมื่อเช้า แม่หนูนาก็กินนึ่งหอยนะคะ กินนึ่งหอย มองไปทางนาลุงนะคะ เหมือนจะเงียบนะคะไม่มีรถ FC มาเลยแต่ก็ไม่เงียบทีเดียวนะคะเพราะได้ยินเสียงลำอยู่นะคะ เสียงลำตลอดวันเนาะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ ยังไงบุญเติมลูกกินหอยเป็นไหม กินยังไม่เป็นฮะแม่กินเป็นแต่อาหารฮะ แม่ฮะหนูปากแดงจังเลย ปากแดงแดงฮะ อย่าโดดลงมานะพี่เปรี้ยวเขารำคาญ พี่เปรี้ยวจะนอนพี่นมเปรี้ยวจะนอนลูก วันนี้แม่หุงข้าวไว้ให้พวกเธอแล้ว เติมได้กินข้าวไปแล้วนะคะ ข้าวคลุกปลาเนาะ ข้าวสุกแล้ว ข้าวสุกแล้วข้าวสุกแล้วเมื่อกี้ก็แม่ก็หุงไปรอบนึงแล้วแต่แม่เสียบปลั๊กผิดนะคะเอาปลั๊กกระทะไฟฟ้ามาแทนปลั๊กหม้อหุงข้าวพอมาดูอ้าวเสียบปลั๊กผิด ไม่ใช่ปลั๊กของเขานั่นเอง เด็กๆก็เลยยังไม่ได้กินข้าว แต่ก็มีอาหารเม็ดสำรองไว้ให้อยู่ เติมรอกินตอนเย็นแล้วกันลูก ให้ข้าวเย็นก่อน เดี๋ยวหาอะไรมาคลุกให้ผสมอาหารเม็ด โอเค ได้ครับ ได้ครับไม่ครับ ไปละไปหาพี่เปรี้ยวอีกแล้ว จะโดดลงไปนะ โดดลงไปนะพี่นมเปรี้ยวจะนอนพี่นมเปรี้ยวจะนอน
โอ้
ยังไงพี่นมเปรี้ยวจะนอนจะลงแล้วนี่
ย เหลือ200 สุดท้าย
เติมเติมเติม
โลเล็กก็มา
ไปหาพี่เปรี้ยวอีกแล้ว ไปเรื่อยเลยคนนี้ นี่ตัวเล็กๆอยู่อย่าไปเรื่อยนะ อย่าไปเรื่อยเฉยอีเรื่อยเฉยแฉะนะ
เหลือ200สุดท้าย
เหลือเงิน200สุดท้ายเหรอเรา โอ้เหลือ200 สุดท้ายหายไปแล้ว
บ่ซื้อบ่
โอ้ย มาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อเงินเด้อไหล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  เย็นนี้ จะได้มีค่ากับข้าวให้น้องๆไหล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  หมายถึงรางวัลนะคะรางวัลเรากำลังเสี่ยงดวงอยู่ <laughs> โอ้ยหนูดีเป็นไงบ้างลูกหนูดีร้อนร้อนเหรอ หิวน้ำโอ้โหแม่ไม่ได้เอาน้ำลงมาเด้อ หิวน้ำลงมาขอบคุณค่ะที่รับชมในช่อง YouTube แม่นมเปรี้ยวน่ารักนะคะ ดูน้องหมานะคะ น้องแมว เอาน้ำลงมา แม่เอาลงมาให้ อยู่นั่นแหละ กิน
4-5 หน่วยได้ แต่ก็อย่าเฮ็ดหลาย ได้บ่พี่จะเศร้าหน่อย
มันมามุดตักแม่อีกแล้ว มุดตักแม่ทำไมหนูดีไปนอนไปลูกไป ไปนอนกับน้องนี่ ร้อนไหม เดี๋ยวละตัวแลบลิ้นอยู่ นี่
เดี๋ยวสิลองส่งเว็บนี้เข้าเครื่องก่อน
จ้ะ
ไปร้านใด
นี่นะคะน้องๆก็เล่นกับทรายนะคะเล่นบนกองทรายกัน
ใครแน่ไปร้านต้องไป
แม่ซื้อทรายมา1 คิวนะคะมาปู
บ่ได้ชิมเขา
ตรงนี้โดยเฉพาะเลยนะคะปูพื้นรองพื้นกันชื้น
เราเบียร์
กันความชื้นจากฝนเนาะหากมีฝนตกนะคะ แล้วก็ซื้อหิน ซื้ออิฐมา
เราปั้น
เรียง ก็กำลังคิดอยู่นะว่าจะเอาอะไรใส่ดีเนาะระหว่างกระดาน
เยอะ
หรือว่าการปูอิฐใหม่
ปั้นกินซะมาด้วย
ตอนนี้ก็ ให้เด็กๆเล่นกองทรายกันนะคะ เล่นกองทรายกันแก้ร้อน มีนมเปรี้ยวนะคะนมเปรี้ยว นมเปรี้ยวครับแม่เพิ่งตื่นนอนครับ
ว่านี่
หนูดีขาวก็เพิ่งตื่นนอนค่ะ
110
ส่วนตัวนี้ซนนานแล้วนะคะซนนานแล้ว
ผ่านหน้าโรงเรียนออกทาง
ซนจนพี่ๆเขาตื่น
B8
เล่นกองทรายกันทั้ง3ตัวเลยนะคะนั่น
เออ
นั่นนั่นเล่นกับพี่ขาวอีก อยากมีเพื่อนเล่น ดูสิพี่ขาวจะเล่นด้วยไหม พี่เปรี้ยวไม่เล่นด้วย พี่เปรี้ยวหนีไปไกลแล้วนน เหลือแต่พี่ขาว ยังกวนพี่เขาอีก ซนจังเลยนะเธอนี่นะ พี่เขาเล่นด้วยไม่เป็น
เขาตอดแมงวันซื่อๆ ตื่นแล้ว
เขางับแมงวัน
มีข้าวโพดปะ ใส่ข้าวโพด ได้ พี่ตำทะเลป่ะ
ไปตบหน้าพี่ขาวอีก เก่งนักนะ เติมเอ้ย เอ้ย
พี่จะ
ตลกจัง พี่ขาวจะว่ายังไงนี่ เฉย เกรงใจแม่เฉย พอเหลือบตามมามองแม่
พี่จะถึงสองทุ่ม
นี่ พี่ขาวก็เกรงใจเฉยๆ นะลูกนะ นี่ นี่ก็เป็นความน่ารักของเด็กๆ เล่นอยู่ด้วยกัน สองตัวนี้ร้อนนะคะ ร้อน ไม่เล่นนะคะ นอนแล้วก็ตื่นมา ข้าว ขาวกินแล้ว กินอาหารเม็ด นมเปรี้ยวยังไม่กิน
ตั้งแต่ไฟดับมือ
เติมก็กินอาหารเปียกค่ะ
ดับ
ครับผม ผมกินอาหารเปียกครับ เล่นอยู่ในกรงครับ แม่หนูนาออกมาเล่นข้างนอกครับวันนี้ ผมดีใจมากเลยนะครับ ไปเล่นทรายครับผม